สวัสดีค่ะ ย่าพร Story นะคะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะ ย่าพรได้ทำการเปลี่ยนนะคะ จัดสวนหน้าบ้านใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็นมุมหน้าบ้านนะคะ ที่ย่าพรช่วยกันจัดเนาะ ก็มีการวางต้นไม้นะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ต้นนี้เป็นกวักมรกตนะคะ ปีตั้งแต่ เอ่อ ปลูกตั้งแต่ปี หกสี่ ค่ะ อันนี้เศรษฐีเรือนในนะคะ แล้วก็ต้นนี้นี่ดูชื่อได้เลย เศรษฐีแสงจันทร์ค่ะนะคะ อันนี้เป็นมอนสเตอร่ายักษ์ค่ะ แล้วก็นี่เป็นพันไม้นะคะ ที่ช่วยกันปลูกนะคะ กับย่าพรเนาะ แล้วก็ต้นนี้สวยมากเลย แหม มีใครรู้จักมั่งจันผานะคะ ตอนนี้มีหลายหน่อละ ประมาณห้าหน่อนะคะ แล้วก็นี่เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งอย่างค่ะ ชื่อต้นทับทิมค่ะ แล้วก็นี่เป็นบริเวณ อ่า ที่ปูเป็นพื้นหญ้าเทียมนะคะ แล้วก็มีครอบครัวน้องเป็ดหรือน้องห่านอะไรสักอย่างนะคะ นี่คือกวักมรกตเหมือนกัน แล้วก็กุหลาบหินนะคะ ถ้าเดินมาเรื่อยๆอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นการ ร้านวันนี้ปิดค่ะ ปิดสองวันค่ะ เปิดวันอาทิตย์นะคะ ตรงนี้จะเป็น มีลูกค้ามาพอดีนะคะ เป็นบริเวณหญ้านะคะ จะปูมาประมาณหกเมตรค่ะ แล้วก็ต่อด้วยพื้นทางเดินที่เป็นซีเมนต์นะคะ พิมพ์ลายเนาะ แล้วก็เป็นหินเกล็ดค่ะ ตรงนี้นะคะที่เห็นบริเวณข้างๆนะคะ ก็จะเป็นต้นผีเสื้อนะคะ ดอกผีเสื้อ ซึ่งเป็นดอกไม้โปรดของย่าพรนะคะ ก็ใส่กระถางเรียงรายอยู่นะคะ ส่วนต้นนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ปริกหางกระรอกนะคะ ได้มาต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นใหญ่นะคะ ที่ตั้งใจให้เป็นไม้ประธาน แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็คือต้นทองอุไรค่ะ ต้นทองอุไรนะคะ แล้วก็อยู่ข้างๆกันเป็นพุทธสุประโชคนะคะ อันนี้ดอกเพิ่งจะหมดไปเนาะ ก็มาตั้งตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นทางโค้งนะคะ อันนี้คือภาพรวมนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ ไม่เรียบร้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีการทำความสะอาดหน้าบ้านก็จะปูพวกผ้าไว้ตรงนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ เป็นเฉลียงนั่ง อ่า หน้าห้องทำงานนะคะ ก็จะเป็นเคราฤาษีค่ะนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นทิวลันเซียนะคะ เป็นเดฟนะคะ แล้วแต่ว่ากระถางไหนเป็นกระถางไหนเนาะ ก็จะเรียงรายต่อกันเลยนะคะ อันนี้ก็เคราฤาษีนะคะ ก็ก็ต้นทิวลันเซียค่ะ อันนี้เป็นเดฟหัวใจเงินล้านนะคะ ไหนดูสิ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใบด่างนะคะ จะสังเกตว่าใบเขาว่าจะเป็นสีอ่อนๆเนาะ อันนี้เป็นเดฟกระดุมนะคะ น้องน่าจะใกล้ตายแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจเศรษฐีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพันธุ์สีเขียวนะคะ ถ้าเกิดจะสังเกตที่ใบเนี่ย น้องจะสีเขียวสดกว่านะ ถ้าเป็นพันธุ์ใบด่างก็จะแบบให้ฟีลแบบสีครีมครีมนิดๆนะคะ นี่ นี่เดฟใบเขียว ใช่ไหมหรือด่างแอบดูอีกทีหนึ่ง <laughs> พอตั้งด้านนี้นะคะ เป็นด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ แดดค่อนข้างแรงนิดนึงก็จะต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ถ้าเกิดรดน้ำไม่บ่อยเนี่ย น้องก็จะเหี่ยวนะคะ รู้สึกว่าถ้าเกิดสังเกตเนี่ยนะคะ จากตรงเนี้ยเราจะเรียงรายมาด้วยต้นไม้เยอะเลยนะคะ แต่จะมีเพียงแค่เดฟกระดุมเท่านั้นนะคะ สังเกตว่าเดฟกระดุมเนี่ยจะแห้งหมดเลยนะคะ เดฟเขียวทนร้อนได้เนาะ แล้วก็เดฟหัวใจล้านดวงนี่ทนร้อนได้เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเดฟกระดุมอีกอันนึงก็ปรากฏว่า น้องเหี่ยวนะคะ แสดงว่าถ้าเกิด วันนี้นะคะเพื่อนๆใช่ไหมคะ มีแบบบ้านนะคะ แล้วก็ด้านไหนเป็นทิศตะวันตกอะค่ะ น้องเดฟกระดุมนะคะ ไม่น่าจะเหมาะ เพราะว่าน้องไม่ไหวแล้ว ทางนู้นนะคะ ทางนู้นนะคะ เป็นหนึ่งเดฟสุดท้าย อันนั้นจะเป็นเดฟใบใหญ่จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าน้องยังดูเขียวสดใสอยู่นะคะ แสดงว่าเดฟกระดุมนะคะ เป็นเดฟที่ ต้องดูแลค่อนข้างพิเศษมากกว่าอันอื่นค่ะ แล้วก็มีผู้ด่างนะคะที่ปลูก แล้วก็อันนี้เป็นลิปสลิปนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ไหน แต่ว่า น้องก็น่ารักดีนะคะ ตอนแรกก็สั้นๆ ตอนนี้เริ่มยาวออกกอมาแล้วนะคะ อันนี้เล็บครุฑด่างค่ะนะคะ แล้วก็มีไม้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ มีการจัดสวนไว้เล็กน้อยเนาะ ก็อัปเดตนะคะ หน้าบ้านประมาณนี้นะคะ สำหรับต้นทุนนะคะในการซื้อหญ้าเทียมเนี่ยนะคะ ก็เขาขายตารางเมตรละห้าร้อยซื้อคลองสิบห้านะคะ ตรงเนี้ยนะคะหน้ากว้างของหญ้าเทียมจะคือหนึ่ง สองเมตรใช่ไหมคะ สองเมตรก็ สองเมตรจุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> อันนี้นะมีแมวด้วยเมียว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 นะคะ ก็ค่าหญ้าเทียมเนี่ยนะคะ หมดไปทั้งหมดหกเมตรนะคะ ก็ทั้งหมด สามพัน บาทเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ หินแล้วก็แผ่นปูทางเดินนะคะ แผ่นละหนึ่งร้อยบาท ใช้ทั้งหมด สิบสอง แผ่นก็อีก หนึ่งพันสองร้อย เป็น สี่พันสองร้อย นะคะ แล้วก็รวมค่านู่นค่านี่ก็ประมาณ ห้าพัน เนาะ ประมาณ ห้าพัน นะคะ ก็จะสวนแบบนี้ได้เลยนะ สวนง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีอิฐตรงนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นอิฐที่เอาไว้ล้อมนะคะ ตัวนี้ตัวละ สิบสอง บาทนะคะ สิบสอง บาทเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปหาซื้อได้นะคะ ที่คลองสิบห้ามีขายนะคะ แล้วแต่ลายนะ บางลายก็จะเป็น สิบสาม บาท สิบสี่ บาท อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ราคาก็จะ ไม่ได้หนีกันมากเนาะ อันนี้เราก็มาล้อมเอาไว้แบบนี้เลยค่ะนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับช่องย่าพร Story ด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตสวนสวยประมาณนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ